ขอถามความมั่นใจของแต่ละคนนิดหน่อยละกันค่ะว่าวันนี้มั่นใจมากแค่ไหนคะ เริ่มต้นจากพี่ Rion เลยครับ ตัวแทน AStars ของเรา
วันนี้แหละ
ครับผม
หกนัดเท่านั้น ถึงจะเอาผมลง
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยนัดที่6เท่านั้นใช่ไหมคะ
เอาเฮ้ยจังหวะชุลมุนแล้ววะดิ
โอ้ยอย่าบอก
เออคิ้วตกเลย
รอบนี้ได้เวลาคุณเคียว
โอ้ยเข้าโดนัทแรกเลยนะครับ
โอ้ยแล้วนัดแรก
คุณ Kyomu ครับเป็นไงครับวันนี้ความมั่นใจ
วันนี้มั่นใจมากๆครับผมเต็มที่มากเลยครับผมเพิ่งโหลดเกมซื้อมาวันนี้เลยครับ
นี่ไง
โอ้
เตรียมพร้อมครับผม
เขาเรียกว่าคนจริงไม่ต้องแบบไม่ต้องซ้อมแบบเก่งอยู่แล้วไม่ต้องซ้อมใช่ใช่
มันมากับดวงมันมาแต่เกิดครับผม
5/6แล้วนะอันนี้
เอาล่ะ
ผม
เอาแล้วไง
ดวงนะครับ
เอาแล้วไง
มันจะได้จริงๆเหรอ
เอาล่ะ
คุณ
มันจะ
นะครับ
ห้า
เฮ้ยโอ้โห5/6
It's the motherfucking Eagle Double G.